เล่นซ่อนแอบนะคะ รอดูว่าจะไปตรงไหนหนึ่งแม่เป็นคนนับ2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปกันเลย ทางไหนดี ดูสิจะหาเจอไหม ไปหลบอยู่ไหนกัน ไปหลบอยู่ไหนกัน ไปทางนี้ดีกว่า ไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอไม่รู้ไปทางไหน ไปไหนเนาะคิวกับมิ้น <laughs> เจอแล้วหนึ่งน้องเมย
น้าหนึ่งเหรอ
หาเจอคนแรกเลย <laughs> ตายแล้วเจอคนแรก
ไม่ตอนแรกอะลงมาแบบแล้วเห็นอยู่ว่ามันไม่มีใครก็เลย
อะไรนะลูก
ตอนแรกลงมาแล้วมันไม่เห็นมีใครมันก็เลยลงมา
<laughs> แล้วมาเจอแม่พอดีเลย <laughs> เสร็จแล้วหนึ่งเราไปตามหาพี่คิวกันค่ะ
ต่อไปมินนับใช่ไหม
เราไปตามหาพี่คิวกัน
ต่อไปมินนับเหรอ
จ้ะ ไปตามหาพี่คิว แม่
แม่ต้องแอบนะต่อไป
โอเค แม่ว่าอยู่ทางนี้ว่ะ แม่ว่าอยู่ทางนี้
สกายวอล์ก
แม่เห็นเมยแล้วหนุนเมยวิ่งอยู่นุ่น
สกายวอล์ก
วิ่ง อ๋อสกายวอล์ก โอ้อันนี้เป็นสกายวอล์ก เห็นชั้นล่างเลย
ไปหามึงกัน
ไปหาพี่คิวกัน
ถึงเว้ยอ่ะ
เมยมันอยู่ทางนู้นแม่เห็นแล้วไป แม่จะไปตามหาพี่คิวพี่ อะ
เฮ้ย
แม่จะไปตามหาพี่คิวนะคะทีนี้ แม่ว่า พี่คิวอยู่ทางนี้แหละ
หาเมยก่อนไหม อุ้ย
เจอ ไม่เจอ
เจอคนสอง
นี่เจอแล้วน้องเมย
ไปหาคนสิ
หาพี่คิวแล้ว หาพี่คิวตามหาพี่คิว
โอ้ เหรอ
ตามหาพี่คิวอีกเร็วๆมา
เอา ไปทำหาพี่คิดว่าคิว
ถึงเวลาที่เราจะต้องตามหา แม่ มิ้นเมยกันแล้วนะครับ เตรียมหากันได้เลยครับ อ่ะ <laughs> โป้ง
คนแรกเลย กำลังสนุกไปหามิ้นอยู่ตรงไหน
ไปหามิ้นไหมเดี๋ยวคือพาไปหา
หามิ้นกันเถอะ
คือจำได้ว่าเห็นอยู่ตรงนี้นะ
เหรอ
ใช่ ไป
นี่พ่อ
อ้าวโป้
อยู่ตรงนี้
ง
เจอแล้ว มิ้นอยู่ไหนไปหามิ้น
ฮะ ตรงนี้คืออยู่ตรงนี้
ไหนพี่คิว
โอ้ยยังไม่ใช่ทางนี้
ฮะ
ไม่แล้วเดี๋ยว
ตรงไหน
ที่ไหนเนี่ย
ดูข้างล่างก่อนไหม
อยู่ไหนนี่
ไม่เจอ แม่จะไปตามหามิ้น เจอ
ขึ้นไปอีกไหม
ไม่เจอขึ้นไปทางไหน
ขึ้นไปอีกไหม ออกทางนี้ออกทางนี้
ทางนี้ทางนี้ ไม่เจอเดี๋ยวดูในข้างในนี้ก่อน ไม่เจอ พวกมิ้นแอบอยู่
เฮ้ย ชั้น3หรือเปล่าแม่
ไม่เอาแอบตรงนี้ เจอหรือยัง
ขึ้นไปเลย
วิ่งไปแล้ว
โป้ง โป้ง
เจอแล้วไปเลยไปเลย
หาเจอยัง ตอนนี้เราก็นับเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปหาพี่คิวกับเมยกับแม่กัน
ค่ะน้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีเหลืองนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอเชิญผู้ปกครองของน้องมารับน้องที่ด้านหน้าสวนสนุกได้เลยค่ะ
ป้องเลย
น้องๆที่ใส่สายรัดข้อมือสีเหลือง
ไปหาแม่กับคิวกันต่อ
หมดเวลาแล้วนะคะขอเชิญผู้ปกครองของน้องมารอรับน้องที่ด้านหน้าสวนสนุกได้
เราเจอแล้วทุกคน เสียงแม่ คิว ป้อง ยัง ป้องคิวแล้วเราไปหาแม่กันต่อ
มิ้นมานี่
ฮะ คิวถ่ายกล้องให้หน่อย ใช่ ป้อง หาความแม่แม่นั่งแอบอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ แม่แอบตรงนี้แล้วแม่ก็ขยับไปมิ้นก็ขึ้นข้างบน <laughs> มิ้นก็เลยไม่เจอแม่
เมยล่ะ
เมยหาย
ตามหาเมย
ตามหาเมย
แม่ถ่ายแม่ถ่าย
นี่ไปตามหาเมยนะคะ
คิวเป็นคนนับ
ไปตามหาเมย เมยนี่แอบไม่อยู่กับที่วิ่งรอบ สวนสนุก มาเมยไปตามหาพี่คิว
ทางนี้กัน
แม่จะไปตามหาพี่คิวนะคะ
เหมือนคิวจะขึ้นมาทางนี้อ่ะ
พี่คิว พี่คิว เจอแล้ว
มิ้นเป็นคนน้ำนะ ต่อไปมิ้นเป็นคนน้ำนะ มีน้ำต่อนะไปแอบนะ
มิ้นจะหาเอง